King Power ผู้ที่ได้รับสัมปทานในการขาย dutyfree ที่สนามบินสุวรรณภูมิและที่อื่นๆ ทั่วประเทศไทย ขอลดอัตราเบี้ยปรับ คือจ่ายเงินค่า รายได้ส่วนแบ่งรายได้เนี่ยให้กับการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
ช้าไป 18 เดือน
ช้าไปช้าแล้วต้องมีค่าปรับ ค่าปรับเนี่ยสูงถึง18%ต่อปี ขอลดลงมา แล้วก็ การท่าอากาศยานก็ยอมให้ลดลงมา เหลืออยู่ประมาณ 9%
คุณต้องการจะถอนพิษท่าอากาศยาน หรือจะถอนพิษ King Power หรือถอนพิษรัฐบาล ที่ King Power อยู่ข้างหลัง หรือถอนพิษท่าอากาศยานที่ King Power อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง ไม่รู้คุณจะถอนพิษใคร
เรื่องราวที่ผู้ค้า มีส่วนในการที่จะ เกี่ยวเนื่องสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองกับคนทุกคนที่มีอำนาจ และที่สำคัญก็คือ ผูกขาดในเรื่องการขาย dutyfree ให้กับผู้ที่เข้าออก ผ่านประเทศไทย ตัวนี้ผมมองว่ามันอาจจะเป็นพิษตัวหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องมาถอนพิษกันหรือเปล่าเฮ้ยเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เราจะปล่อยให้เขาผูกขาด แล้วเรายังให้สิทธิประโยชน์เขาต่างๆอีกหรือ